สวัสดีทุกคน เรามาถ่ายภาพที่ เขากำลังทำเทือกอะทุกคน ย่ำดินให้มันเละเป็นเทือกอะ เป็นขั้นตอนต้นๆของการทำนาเนาะ ข้างหลังที่หมุนเนี่ยเขาเรียกว่าขลุบนะทุกคน มันจะตีดินที่น้ำลงไปแช่แล้วเนี่ย เละเลยเป็นขี้เทือกอะ อ่า ตอนนี้ ปัจจุบันนี้เขาใช้รถไถเดินตาม แต่ว่านั่งขับนะทุกคน ราคาไม่แพงเสมอทำนาประมาณสัก สิบไร่เนี่ย สบายๆเลย สามารถที่จะติด ผาน ใช้ไถดินได้ทุกคน จะผานแบบหัวหมูหรือผานแบบจานกลมก็ได้ ฐานผานแบบจานกลมก็ติดได้สามลูกอะ หรือหัวหมูก็ได้แล้วก็นั่งขับ แล้วรถไถเดินตามแบบเนี้ยเราเรียกว่ารถไถเดินตามนั่งขับเนี่ย ไปปรับใช้อื่นๆได้สารพัดเช่นไปเป็นเครื่องสูบน้ำอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ไปเป็นรถนวดข้าว แล้วก็สามารถที่จะใส่เทรลเลอร์หรือแถวบ้านเราเรียกว่าสาลี่เนี่ย เป็นรถโดยสารได้อีก ไปเที่ยวงานโน่นนี่นั่นเดินทางอะทุกคน ความเร็วอยู่ประมาณห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมทุกคน <laughs> ใช้ได้สารพัดประโยชน์อะ แถมตรงสาลี่เนี่ยสามารถจะทำหลังคาเหมือนกับห้างนาได้เลยทุกคน ทำสี่เสาขึ้นไปแล้วก็มุงหลังคา เออจะเป็นทรงหมาแงนหรือทรงจั่วก็ได้เป็นห้างนาเคลื่อนที่ทุกคน ไม่ค่อยกินน้ำมันนะทุกคน เป็นรถสูบเดียวจะใช้เครื่องยันมาคูโบต้าอะไรก็ได้ทุกคน ใช้ดีเซล สมัยก่อนเนี่ยบ้านเรามีแต่ใช้เครื่องเบนซินที่เรียกว่าเครื่องบิ๊กสีดำ เราปัจจุบันยังอยากจะมีเลยรถไถเดินตามแบบนั่งขับเนี่ย เพราะว่าเราการส่วนไว้ทำนาด้วยในนาร่มไผ่อะทุกคน โอเคเนาะ แวะมาถ่ายให้ให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยวหน้ามีอะไรอยากจะนำเสนอให้ดูอีกจะถ่ายให้ดูนะทุกคนเนาะบางคนอาจจะรู้แล้ว ก็เผื่อแผ่ให้คนที่ ยังไม่ได้มาสัมผัสหรือมาดูด้วยตัวเองก็ดูภาพที่เราถ่ายเป็นวิดีโอไปให้กันแล้วกัน โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะบ๊ายบายสวัสดีครับ